ประตูเมืองของเมืองพิมายนะครับ สมัยขอมด้านทิศใต้เรียกว่าประตูชัยนะครับ เราจะมองเห็น ทะลุไปถึงยอดปราสาทหินพิมาย นะครับทางด้านในนะครับ ประตูเมืองด้านทิศใต้นี้ถือว่าเป็นประตูที่สำคัญที่สุดนะครับ ในสมัยขอม คือเป็นประตูด้านหน้านะครับ หันหน้าไปทางนครวัดนครธมซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรขอมนะครับ เป็นประตูสำคัญที่ มีถนนเชื่อมต่อจากประตูชัยตรงไปเมืองพระนครของขอมนะครับ ระยะทาง สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร ถือว่าเป็นถนนทางวัฒนธรรมโบราณสายสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ประตูชัยนี้นะครับ ปัจจุบัน ก็เห็นสภาพเหลืออยู่ ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากบูรณะแล้วนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีซุ้มประตูมียอดสวยงามนะครับ เป็นประตูทางเข้าด้านหน้าของเมืองพิมายครับ สร้าง ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดครับ